สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด สองจุดสอง หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม หนึ่ง และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างเนาะจะมีทั้งหมด สอง วิธี โดย สอง วิธีนั้นจะแตกต่างกันก็คือ วิธีที่หนึ่ง เป็นการเขียนจำนวนคละกระจายแบบนี้นะคะแล้วเราก็มาเปลี่ยนแค่ส่วนที่เป็นเศษส่วน ให้ตัวส่วนอยู่ในรูป สิบ หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งพัน นะคะ ส่วนวิธีที่สองนั้นเราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน พอได้เศษเกินมาแล้วก็ทำวิธีคล้ายๆกับวิธีที่หนึ่งเลยค่ะ คือทำให้ส่วนเป็น สิบ เป็นร้อย หรือว่าเป็นพันนะคะ ถามว่าสองวิธีนี้แตกต่างกันมากไหม ส่วนตัวแล้วก็คือแล้วแต่คนถนัดนะคะวิธีที่สองเนี่ยตัวเลขตรงนี้ที่คูณมาอาจจะเยอะขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเอง ส่วนตัวแล้วแนะนำว่าวิธีที่หนึ่งเนาะจะคิดเลขน้อยกว่านะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ วิธีทำเนาะเราจะทำโดยใช้วิธีที่หนึ่งนะคะ จะเขียนจำนวนคละในรูปแบบนี้นะคะ ก็คือแยกในส่วนของจำนวนนับและส่วนของเศษส่วนออกจากกันแบบนี้เนาะ ตรงนี้หลายๆคนอาจจะลืมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนคละแยกออกเป็นจำนวนนับบวกกับเศษส่วนแบบนี้เนาะ แต่เวลาที่เราเขียนแบบนี้เหมือนละเครื่องหมายบวกออกไปนะคะ และทีนี้เราก็จะมาจัดการเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ โดยที่ทำให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยโดยการคูณห้า เจ็ดก็เลยต้องคูณห้าด้วย ก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับหนึ่งบวกศูนย์จุดสามห้า ก็นำตัวจำนวนนับบวกกับทศนิยมที่เราแปลงมาจากเศษส่วนตรงนี้เนาะ หนึ่งบวกศูนย์จุดสามห้า ก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามห้า เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าใครอยากจะทำอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือวิธีที่สอง เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนยี่สิบ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกิน ได้เท่ากับนำยี่สิบไปคูณหนึ่ง เนาะ ได้ยี่สิบ แล้วก็บวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบ แล้วเราก็มาทำให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยโดยการคูณห้าทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเปลี่ยนให้เป็นทศนิยมได้เท่ากับ หนึ่งจุ จุดสามห้า วิธีนี้ก็ตัวเลขอาจจะเยอะกว่า เนาะแล้วแต่คนชอบนะคะ ข้อที่สอง ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะทำวิธีที่หนึ่งให้ดูก่อนเนาะก็คือแยกตัวที่เป็นจำนวนนับออกจากตัวที่เป็นเศษส่วนแบบนี้ ก็จะได้เท่ากับห้าบวกเศษหนึ่งส่วนสี่ สี่คูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยดังนั้นหนึ่งก็จะต้องคูณยี่สิบห้าด้วย ได้เท่ากับห้าบวกเศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับ ห้าบวกศูนย์จุดสองห้าเนาะ ได้เท่ากับ ห้าจุดสองห้า วิธีที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาวิธีที่สองจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเนาะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ จากนั้นก็คูณด้วยยี่สิบห้าทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับตัวส่วนเนี่ยคือหนึ่งร้อยจากตรงนี้เนาะทุกคนสังเกตอะไรไหมเอ่ยอ่ายี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบห้าจากที่บอกไปตอนต้นเนาะว่าวิธีเนี้ยตัวเลขจะเยอะนะคะแต่หากใครจะทำวิธีนี้จริงๆก็ไปตั้งคูณในกระดาษทดเนาะยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบห้าได้เท่ากับห้าร้อยยี่สิบห้าเศษห้าร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเปลี่ยนให้เป็นทศนิยมได้เท่ากับ ห้าจุดสองห้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สาม สี่เศษสามส่วนแปดวิธีที่หนึ่งก็แยกจำนวนนับและตัวเศษส่วนนะคะแล้วเราก็มาคำนวณแค่ตัวที่เป็นเศษส่วนเนาะเศษสามส่วนแปด แปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เท่ากับ หนึ่งพัน ดังนั้นสามก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วย จะได้เท่ากับสี่บวกสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน ได้เท่ากับสี่บวกศูนย์จุดสามเจ็ดห้าเนาะก็เปลี่ยน ตัวนี้นะคะ ก็นำสี่บวกศูนย์จุดสามเจ็ดห้าได้เท่ากับ สี่ จุดสามเจ็ดห้า วิธีที่สอง เราจะเปลี่ยนสี่เศษสามส่วนแปดให้เป็นเศษเกินก็นำแปดไปคูณสี่ แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสองบวกสามได้เท่ากับ เศษสามสิบห้าส่วนแปด จากนั้นก็นำเศษสามสิบห้าส่วนแปด แปดคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ หนึ่งพัน ดังนั้นสามสิบห้าก็จะคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วยนะคะตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน และ ยิ่งข้อนี้ยิ่งเห็นชัดเจนเลยนะคะทุกคนว่าวิธีที่หนึ่งเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องตั้งคูณเลยนะคะทุกคนสามารถคิดได้ในใจได้เลยแต่วิธีที่สองเนี่ยการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเนี่ยตัวเลขก็จะเยอะเพิ่มขึ้นเนาะต้องไปเสียเวลาตั้งคูณในกระดาษทดอีกนะคะสามสิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เท่ากับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เศษ สี่พัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งพัน เนาะ เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะคะ ก็ได้เท่ากับ สี่จุดสามเจ็ดห้า ข้อที่สี่ สอง เศษ หกสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ แปด ได้ หนึ่งพัน ดังนั้น หกสิบสี่ ก็คูณ แปด ด้วยนะคะ ก็ได้เท่ากับ สอง บวก ห้าร้อยสิบสอง ส่วน หนึ่งพัน ได้เท่ากับ สอง บวก ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง ข้อนี้ก็ตอบ สองจุดห้าหนึ่งสอง นั่นเองนะคะ ต่อมาจะคำนวณวิธีที่สองให้ดูนะคะ สอง เศษ หกสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สอง ได้ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บวก หกสิบสี่ ได้เท่ากับ สามร้อยสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากนั้นเราก็นำ แปด นะคะ มาคูณทั้งเศษและส่วนเนาะ เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ แปด ได้ใน หนึ่งพัน นะคะ ดังนั้น สามร้อยสิบสี่ ก็คูณ แปด ด้วย สามร้อยสิบสี่ คูณ แปด ได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยสิบสอง ตัวส่วนก็คือ หนึ่งพัน ทำให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งได้เท่ากับ สองจุดห้าหนึ่งสอง เสร็จเรียบร้อยในข้อที่สี่นะคะ ต่อมาข้อที่ห้า หก เศษ สิบสี่ ส่วน ห้าร้อย ห้าร้อย สามารถทำให้เป็น หนึ่งพัน ได้โดยการคูณ สอง ดังนั้น สี่ คูณ สอง ด้วย จะได้เท่ากับ หก บวกเศษ ยี่สิบแปด ส่วน หนึ่งพัน เศษ ยี่สิบแปด ส่วน หนึ่งพัน ทำให้เป็นทศนิยมได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด หก บวก ศูนย์จุดศูนย์สองแปด ได้เท่ากับ หกจุดศูนย์สองแปด วิธีที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีที่สอง วิธีที่สองข้อนี้เลขจะเยอะนิดนึงนะคะ หก เศษ สิบสี่ ส่วน ห้าร้อย เขียนให้อยู่ในรูปเศษเกิน ก็นำ ห้าร้อย ไปคูณ หก นะคะ ได้ สามพัน เนาะ สามพัน บวก สิบสี่ ก็ได้ สามพันสิบสี่ นะคะ ส่วน ห้าร้อย สามพันสิบสี่ ส่วน ห้าร้อย คูณ สอง ทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับ หกพันยี่สิบแปด ส่วน หนึ่งพัน สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เท่ากับ หกจุดศูนย์สองแปด ข้อหก ข้อสุดท้ายนะคะ หนึ่ง เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ สี่ ได้ หนึ่งร้อย ดังนั้น ยี่สิบเอ็ด คูณ สี่ ด้วยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง บวก เศษ แปดสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย เศษ แปดสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เท่ากับ ศูนย์จุ จุดแปดสี่ ดังนั้นข้อนี้ก็ นำหนึ่งบวกกับ ศูนย์จุดแปดสี่ ได้ หนึ่งจุดแปดสี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันต่อนะคะ หนึ่งเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า นำยี่สิบห้าคูณหนึ่งได้ยี่สิบห้า บวกกับยี่สิบเอ็ดได้เศษสี่สิบหกส่วนยี่สิบห้า เศษสี่สิบหกส่วนยี่สิบห้าคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนั้นเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ก็ใส่จุดไป นะคะ ได้เข้ากับ หนึ่งจุดแปดสี่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด สองจุดสอง ในหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นี้ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ